หันหน้าเร็วดิหันหน้า
สวัสดีค่ะ คือช้าง
หันหน้าหันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อยเออนี่เรื่องฟัง
สวยมากเลยค่ะ
เอออ่ะออยเร็ว
สวยมากค่ะ
นู่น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 
สวยมากเลยค่ะ ขวัญเมืองนะคะ ฝั่งซ้าย พลายขวัญเมือง
โอเค
ฝั่งขวาจะเป็นพลายอาม
เอาคำมาแท่งด้วย นี่คือ ช้างเพศผู้
ขวัญเมือง ฝั่งซ้าย
แบบแห่งแรกของโลก
ขวัญเมือง อาม อามขวา พลายอามขวา
น้องอามน้องอามน้องอามกับขวัญเมืองอ๋อลืมไป
ขวัญเมืองนะคะ ขวาเป็นพลายพลายอามอันนี้เป็น
มามานะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่มีส่วนร่วม
ขวัญเมืองนะคะ
วันอาสาฬหบูชาปีหน้าปิดไมค์ยัง
สวยมากเลย
เออโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเปิดไมค์ลอยหน่อย โอ๊ต อ่าเอาใช้ตัวนี้ก่อนนะ เริ่มปิดเร็วเลย อ่ามามา
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะคะ
ไม่ลอยเปิดด้วย
สวัสดีค่ะ อุ๊ย น่ารักมากเลย น้องช้างมา
เออโอ๊ตเปิดไมค์ลอยหน่อยไมค์ลอยไมค์ลอย
ค่ะ
ไม่พี่
นี่มาแล้ว อันนี้พลาย พลายอะไรนะคะ เมื่อกี้บอกแล้วลืมชื่อ ชื่ออะไรนะคะ พลายแก้ว พลายแก้วน่ารักมากเลยนะคะ งา งาก็สวยด้วย นี่งาก็จะเป็นสีเขียวยาว
ในระหว่างนี้ก็เป็นช่วง
ลายแก้วนะคะ
ท้ายสุดของกิจกรรมนะคะ
เสร็จแล้ว ขอบคุณ
เราก็จะเก็บตกภาพ
ทุกคนที่ชมคลิป
สวยๆ ซึ่ง
ไปด้วยกันนะคะ
ช้างที่แต่งองค์ทรงเครื่องแบบเต็มยศกันเลยทีเดียว
พามาชมช้างสุรินทร์น่ารักมาก
ได้มาปรากฏ
แสน
ตัวให้เราอยู่อย่างใกล้ชิดได้ถ่ายภาพในมุมสวยๆกับช้าง และอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ ท่านรองวสันต์ บอก